เลย
เราจะเข้าชุมพรแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาชมบรรยากาศ จังหวัดชุมพรเนาะ เราพักอยู่ที่ โอ๊บอิน อ่ะตอนนี้ก็หกโมงพอดีครับเพื่อนๆ ก็เห็นเขาวัดนะ
เออ
นี่เพื่อนๆ ผ่านแมคโคร อ่ะตรงนี้เป็น โลตัสครับเพื่อนๆโอ้เมืองก็ใหญ่นะเนี่ย
บอกแล้วเนี่ยเมือง เส้นกลางเมือง
เมืองก็ใหญ่อะเพื่อนๆเนี่ยโอ้ เออเมือง
ที่วันนี้มาไม่มืด
เมืองมันใหญ่นะเนี่ยเพื่อนๆ
มืดไม่มืดฝนไม่ตก
อ่าเราเห็นโอบอินแล้วเพื่อนๆ
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อะไรใช่
เห็นตึกสีฟ้าเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ย
จริงวะเนี่ย
ไม่รู้ นั่นไม่ใช่เหรอ อยู่หลังโรงพยาบาลน่ะ และตึกสีฟ้าไม่ใช่อ๋อนี่คนละเส้นกัน
ใช่มันลอง มันโรงพยาบาลธนบุร
อ๋อโอเค
ี
อ่ะถัดมาเป็นโอมโป อ๋อนี่ห้างก็อยู่เส้นเอกเลยวะนะ
อืม
ห้างวัสดุ
เส้นหลัก
ก็อยู่เส้นเอกหมดเลย นี่เส้นนี้เข้า อำเภอเข้าเมืองแล้วล่ะเพื่อนๆ อ่า อ่า อ่ะ
ปกติเราวิ่งแต่เลี่ยงเมือง
โอ้ศูนย์แอมเวย์ อากาศกำลังดี นะ อากาศกำลังดี เมืองชุมพร ถ้าเพื่อนๆมาต้องแวะ กรมหลวงชุมพรเนาะ เออไปนมัสการขอพร กรมหลวงชุมพร ยาวเลยนะตีเข้าเมืองตั้งแต่ทางหลวงมาเนี่ยเนาะเออ
สิบกว่าโล
เหรอ อ่ะเราเป้าหมายโอบอินก็อีกห้าโลนะเพื่อนๆโอ้ เข้ามาสิบโลเลยเนี่ย อืม
อีก สี่ร้อย เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สามและวิ่งต่อไปบนถนนหมายเลข สามสองเจ็ด
เราจับพิกัดมาครับเพื่อนๆ โชเฟอร์จันเอ๊ะนะฮะ นานมาทีฮะ หลง จับพิกัดนี่มันแน่นอนกว่า อ่า อืมวันนี้เป็นวงเวียนนะ โอ้
ไปทางนี้
โอ้ โอ้ วงเวียนวงเวียน
ออกจากวงเวียนไปสู่ถนนหมายเลข สามสองเจ็ด
อ่า
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สามสองเจ็ด อีก สอง กิโลเมตร
อ๋อเมืองก็ใหญ่เหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ย เออ หาดทรายลี ตรงไปเนี่ย
ไป
เออ แม่น้ำเปล่านะ หรือว่าเป็นอ่าวข้ามทะเลเปล่า
รางรถไฟแล้ว
อ๋อ
นี่รางรถไฟเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ มันก่อนเรามาเส้นในถูกป่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเป้าหมายอีก สองโลสองครับเพื่อนๆชุมพรปากน้ำ นี่ อ๋อนาฬิกาเหรอ
ใช้สองช่องทางซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนปรมินทร์มรรคา
อืม
เลี้ยวซ้ายเข้า
ก๋วยเตี๋ยวหลอด อ่ะเพื่อนๆ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่กรมหลวงซอยสามแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
จี พี เอส พาเราไปวนซอยแคบเพื่อนๆจริงๆแล้วมัน อืมโอ้โหเมืองเขากว้างกันวะเนี่ย ไม่เกินเจ็ดร้อยห้องก็ไม่ได้กว้างอะไรมากนะฮะก็เป็นมินิแบบ น้องๆเซลล์พักแล้วก็พรุ่งนี้ออก ทำงาน อ่าเรามาถึงแล้วโฮปอิน นี่เห็นไหม คุณลุงรปภก็ชี้นะครับแล้วเราก็อ้อมไปจอด นะฮะ เราไปหลาย ๆ ที่เกือบทุกจังหวัดแล้วอืม
จองของเราจองได้
อ่ะเราก็ถึงเป้าหมายนะฮะโรงแรมโฮปอิน
ล็อก
อาจารย์เอก็ตั้งใจเอาตรงไหนดีวะอาจารย์เอบอก
เนี่ยอยู่ล็อกนึง
โอเคอ่ะ โอเคเราได้เป้าหมายแล้วฮะ โอเค